สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้อยู่ทุ่งงามฟาร์มสุขนะคะ เราจะมาชมวิธีการผสมเกสรแตงโมนอนเปกันค่ะ เพราะว่า อ่า แตงโมเนี่ย โดยปกติแล้วเขาจะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียนะคะ ถ้าเกิดปล่อยให้ธรรมชาติเขาผสมเกสรเองนะคะ โดยผึ้งงานหรืออย่างเนี้ย อ่า ผลของแตงโมเฮาน่ะ มันจะได้รูป รูปทรงบ่ บ่ค่อยสมบูรณ์ บ่ค่อยสวยงามปานใด เราก็เลยเลือกเนี่ยค่ะ กำลังเลือกอยู่นะ เลือกเด็ดดอกตัวผู้นะคะ ไปผสมกับเกสรตัวแม่ที่บ่ทันได้รับการผสมพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะคะ วิธีการผสมเขาจะเฮ็ดจั่งใดนะคะ อ่า ได้ดอกมาแล้ว เราก็เอาดอกตัวผู้เนี่ยค่ะ มาจุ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 เบาๆนะคะ จุจุเบาๆกับเกสรตัวเมียของเรานะคะ นี่ค่ะ ตามภาพนี้เลย ตามคลิปนี้เลยนะคะ นะคะ อ่า พอผสมเกสรแล้วอีกประมาณสักมื้อหนึ่งเนี่ย หน่วยของมันจากที่สีๆอยู่ก็จะตกลงมานะคะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ ต้องผสมให้ทันนะ ต้องผสมให้ทัน ถ้าผสมบ่ทันเขาจะผสมเอง แล้วเราจะบ่ได้ อ่า หน่วยแตงโมที่เราต้องการนะ เราต้องตื่นมาแต่เช้านะคะ ดอกกำลังบานแบบเนี้ย เราจะมาผสมได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีใบที่แมลงกินบ้างนะคะ อันนี้หน่วยของ Happy Family นะคะ จะหน่วยทรงกลมนะคะ ในแปลงนี้ก็จะมี Happy Family ประมาณสักสิบกว่าต้นนี่นะคะ เราทดลองปลูกแบบไร้เมล็ดเนี่ย อันนี้ก็ Happy Family นะคะ หน่วยกลมๆนะฮักนะฮักนะคะ ก็ใหญ่ขึ้นจากเมื่อวานน้อยนึงนะคะ นี่เลย โตไวนะคะ เพราะว่าอันนี้แตงโมนี่เราจะได้ปลูกตั้งแต่ลง ลงเมล็ด อ่า ลงเบี้ยมันนะคะ ได้ประมาณหนึ่งเดือน ก็อีกสองมื้อนะคะ ก็จะออกดอกพอดีนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวของแตงโมนี่ก็ประมาณ อ่า หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าวันนะคะ นี่